สวัสดีค่ะ เรามาฉลองให้กับความรักที่ในวันที่ผ่านมากันสักนิดนึงก็แล้วกันค่ะ เดี๋ยวเล่ารวมข่าวอะไรที่มีเกร็ดเกี่ยวกับความรักนะคะ ค่ะ อันนี้เป็นโพสต์ที่เขาโพสต์ไว้ตอนช่วงเลือกตั้งอาจจะก่อนอะไรสักหน่อยนึงเนี่ยนะคะ น่าจะเป็นหลังเลือกตั้งเพราะว่ารู้ผลแล้วว่า เต้เนี่ยไม่ได้คะแนนไม่ได้ที่นั่งเลย ก็เลยเสียดายนโยบายของเต้เรื่อง คือเสียดายว่าเมียจะไม่มีโอกาสได้ผัวสี่คน ซึ่ง <laughs> เป็น ไม่รู้ว่าระยะหลังๆเนี่ยนะคะมีปัญหาอะไรกันแต่นายนาทีเนี่ย พูดจาหยาบหยามเมียอยู่บ่อยๆ เมื่อวานนี้ก็ เอ่อเพิ่งพูดหยาบๆทำนองว่าเมียโทรมาแล้วเดี๋ยวค่อยกลับไปปี้กันอะไรทำนองนี้คือใช้คำสถุนสถุนกับเมีย ลักษณะอย่างนี้ก็เหมือนกันตัวเองรู้อยู่แล้วว่าตัวเองเป็นผัวคนที่สาม พูดเหมือนกับว่าเมียอยากได้ผัวคนที่สี่แบบถูกต้องตามกฎหมาย ถ้าเต้ได้ขึ้นเป็น ยังไงก็ไม่รู้นะคะ เอ่อ ได้ไปแล้วหรือยังก็ไม่รู้คนที่สี่นะคะ แต่ดิฉันเอามาให้ดู อีกอย่างหนึ่งก็เป็นการวิธีสังเกต คุณเห็นหลังคารถเขียนยันไหม ถ้าเมื่อไหร่เห็นหลังคารถอะไรแบบนี้ นั่นแปลว่า เอารถมิซูมาใช้ รถ คันอันผาดเนี่ยจะใช้ได้แต่เมื่อมีเมียมีลูกนั่ง นั่นก็คือเวลาถูกเฉดหัวทะเลาะกันต้องออกไปคนเดียว อันเนี้ยก็จะต้องเอ่อใช้มิซูนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งอย่างเรื่องราวของบูมที่เพิ่ง เปิดไป บูมเนี่ยเคยออกมาแฉทำนองว่าไอ้ขาหมูกับเมียนี่เคยยื้อยุดฉุดกระชากกันตีกันให้เห็นข้างถนนอะไรทำนองนี้นะคะ วันนี้มันก็กลายเป็นถึงคิวเหมือนเป็นกรรมเป็นเวรหรือเปล่าก็ไม่รู้ที่ถึงคิวของครอบครัวบูมที่มีปัญหากันและบูมก็เป็นคนเล่าเองทั้งหมดด้วยนะคะ เกร็ดเล็กๆน้อยๆที่บอกว่าทำไมดิฉันเล่าข่าวจากภาพเห็นภาพแล้ว มันโยงหรือคิดอะไรได้ก็จะเอามาเล่าตามความรู้สึกแบบนั้นนะคะ ก็คือตั้งแต่เกิดเรื่องหัวแบะขึ้นมาเนี่ยเราจะเห็นว่าบูมไม่ปกติทุกวันเขาจะทำช็อตเขาจะมีการถ่ายทอดอุ้ยเลิศมากแม่อย่างนู้นอย่างนี้ว่าหน้าร้านเขามีคนมากินเขาจะต้องโฆษณาในคลิปสั้นเนี่ยทุกวัน แต่ตอนนี้จะเห็นแต่ว่าคลิปสั้นเนี่ยจะมีแต่การไป ตามร้านเคลื่อนที่ที่ตลาดนัด มีแค่ภาพเดียวว่าเปิดสองสาขาเขาใช้คำว่าสองสาขานั่นก็คือเขาเป็นเจ้าของทั้งคู่นะคะ ก็อย่างที่บอกดิฉันมั่นใจว่าไม่ใช่ของลูกจ้างลงทุนหรอกเขาเป็นคนลงทุนแล้วก็เอาลูกจ้างสองคนไปขายเขาจึงต้องคอยตามประกบคอยไปดูแลเพราะเป็นกิจการของเขาแต่ไม่ได้ใช้ชื่อเขาเป็นเหมือนกับเป็นแฟรนไชส์ของเขาอะไรทำนองนี้เนี่ยนะคะแต่จริงๆเป็นอีกร้านหนึ่งของเขานั่นแหละซึ่งเขาเป็นคนลงทุนให้ทุกอย่าง ทีนี้ภาพเนี้ย ที่ทำไมดิฉันจ้องมองว่าร้านจะเปิดไหม คืออยากรู้ว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่าที่สรรพสามิตเนี่ยมาตรวจ เขาเป็นคนเล่าเองว่ามีสรรพสามิตมา มีปัญหาอะไรหรือเปล่าทะเลาะกันเพราะเรื่องนี้ไหม สรรพสามิตมันก็จะเกี่ยวข้องกับบุหรี่เกี่ยวข้องกับแอลกอฮอล์นะคะ ก็เท่าที่ดูตรงนี้มันเห็นไม่ชัด ตู้เบียร์สดอาจจะ ไม่สามารถดำเนินการได้หรือเปล่า นะคะส่วนในตู้แช่เราไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่บ้างแต่ก่อนเขามีแต่ตู้แช่แล้วก็ขายเบียร์ขวด แต่หลังมีเบียร์สดมาอีกสองเจ้า แต่ความที่ไม่ได้ถ่ายทอดเลยไม่ถ่ายทอดเป็นเพราะว่า ต้องการปกปิดอะไรหน้าร้านใหญ่หรือเปล่าความเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่รู้แต่ดิฉันยอมรับว่าคอยรอดูอยู่ว่าจะ มีภาพมีการถ่ายทำหน้าร้านเป็นอะไรยังไงบ้างเพราะว่าเท่าที่ดูเขาก็พูดเองว่าก็คือเมียก็ยังมาล้างแผลให้ไป ขายของเมียก็ยังเข้ามาคอมเมนต์ว่ามีคนนั้นคนนี้สั่งอะไรอย่างนี้เท่าไหร่ก็คือยังเหมือนกับ ยังคบหากันอยู่มีคนถามบูมก็ยังบอกว่าก็คือเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันในเรื่องงานแต่เรื่องผัวเมียแยกกันอยู่ก่อนมันแปลกๆอยู่นะคะ มันแปลกๆอยู่เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ต้องรอดูต่อไปว่าเออ จริงๆแต่ถ้าจะบอกว่าจัดฉากเนี่ยแบะไปสิบเข็มมัน ลงทุนเยอะอยู่เหมือนกันก็รอดูกันต่อไปค่ะ ค่ะ ช่อแก้วจำปายังเพิ่งเป็นแค่โครงนะคะ แต่ก็เริ่มขอหวยกันแล้วนะคะ ก็มีการจุดธูปขอหวยอย่างนู้นอย่างนี้ ดิฉันก็เลยเก็บภาพเอาไว้นะ เอ่อ เพื่อที่จะดูว่า เอ่อ ช่อแก้วจำปาดะเนี่ย จะขลังจะอะไรจริงไหม แต่ที่นั่นน่ะมีอะไรเกิดขึ้นมาทีไรเขาจะ เอาเป็นความงมงายที่จะให้โชคให้ลาภ ถ้าแท่งนี้ไม่ถูก ไม่รู้ว่าเนี่ยจะจุดกันอีกกี่ครั้งกี่แท่ง มีอยู่ทีหนึ่งอีเถิกจุดไม่รู้กี่แท่งมันก็ถูกเข้าสักแท่งหนึ่งนะคะ อีเถิกจุดคนในนาจุด เดี๋ยวถ้ามันถูกตัวเลขอะไรตรงนั้นก็จะพากันบอกนี่ไงนี่ไงนี่ไง คือถ้าคุณจุดกันเป็นสิบเป็น หลายเล่มอย่างนี้ไปไหนก็จุดไปไหนก็จุดเนี่ยนะคะ มันต้องถูกเข้าสักดอกหนึ่งจนได้จริงไหมคะ ก็รอดูแล้วกันว่าช่อแก้วจำปาดะจะเอ่อฟุ้งฟิ้งไหมนะคะ ฉันเห็นเข้าแล้วตกใจตายแล้วเข้าใหม่ปามันหรือเปล่า มาลงวันวาเลนไทน์วันแห่งความรักนะคะ อันนี้ก็เป็นเพื่อนเขาที่เขาไปอาศัยอยู่ ถ้าไปที่นั่นทีไรเราจะเห็นว่าไปคนเดียว ขับรถเก่าไป ลูกก็ไม่มีเมียก็ไม่มา อันนี้เป็นวันวาเลนไทน์ด้วยไปฉลองวาเลนไทน์กับ ไม่คิดบ้างเลยเหรอว่าตัวเองเป็นส่วนเกิน เขามีเมียมีครอบครัว เขาน่าจะได้ฉลองกับครอบครัวเขา ตัวเองไม่รู้ตี น่าจะมีอาการเหมือนตีกับเมียมา ไป เกาะเป็นตุ๊กแก เข้าไปแยงอยู่ในชีวิตเขาเนี่ย ไม่ หน้าด้านเกินไปนิดหรือเปล่านะคะ แล้วทั้งวันวาเลนไทน์ก็ไม่ได้ โพสต์อะไร จนกระทั่งมามีอันนี้ สิบเอ็ด ปีรักคือเก่า อันนี้อยู่ใน เฟซบุ๊ก นะคะ ทีนี้ถ้าคนในเฟซไม่รู้ว่าตอนเนี้ย ไอ้นี่ไปอยู่เมืองกาญเมียไม่ได้ไปด้วย ตอนนี้แยกกันอยู่ ก็จะคิดว่านี่เป็นภาพใหม่ แต่นี่เป็นภาพเก่าแล้วค่ะ เป็นภาพเก่าแล้วนะคะ ในคนนี้จะมีโลกอยู่ สองสาม ใบ โลกจริงๆ โลกใน YouTube โลกใน Facebook จะโพสต์ค่อนข้างจะต่างกัน ต้องดูดีๆค่ะ นั่นก็คือคนคนนี้เป็นคนที่ โกหกพกลมเป็นว่าเล่น ชีวิตครอบครัวไม่ได้ราบรื่นนักหรอก อย่างที่ดิฉันได้พูดไปในคลิปแรกรู้สึกว่าวาเลนไทน์ปีนี้ปีที่ผัวติดคุก อีเถิกจะมีความชุ่มชื่นแช่มชื่นมีเซอร์ไพรส์มากกว่า เพราะเป็นครั้งแรกที่คนในนาเอาดอกกุหลาบมาให้มามอบความรักอย่างนู้นอย่างนี้นะคะ ตอนนี้ผัวอยู่ไม่ได้จัดอะไรแบบนี้นะคะ แต่พอผัวติดคุกไปรู้สึกว่าเออเมียจะดู แช่มชื่น <laughs> มีความสุขมากขึ้น นี่ดิฉันค่อยๆให้ดูนะคะ เป็น Facebook ของ Ann Family ที่ใช้ชื่อว่า แอนนา นะคะ จะมีภาพที่ทำจาก เอ ไอ แคปชั่นเขียนเหมือนกับว่านี่เป็นของเธอสวนมะม่วง อันนี้เธอบอก คือมีอะไรที่เป็นเป็นของหลอกอยู่เยอะนะคะ โดยเฉพาะอันนี้นะคะ เหมือนกับว่านี่เธอทำไร่เธอมีสวนปลูกผัก แล้วเธอก็ขายผักอะไรทำนองนี้เขียนภาษาอังกฤษอยู่ข้างหลังด้วยนะคะ ดิฉันเอามาให้ดูทำไม เอามาให้ดูเพราะดิฉันเคยพูดว่าใน Facebook เนี่ย มันมีคนมีชีวิตอยู่ใน YouTube มีชีวิตจริงอย่างหนึ่ง ชีวิตใน YouTube อย่างหนึ่งและชีวิตใน Facebook อย่างหนึ่ง ชีวิตใน Facebook เนี่ยเป็นสายฝอเต็มที่นะคะ แล้วก็มีการใช้ เอ ไอ เหมือนจะทำให้คน ถ้าอ่านใช้คำแปลแล้วจะเข้าใจว่าเขามีโรงเพาะเห็ดเป็นของเขา มีสวนมะม่วง มะม่วง อุ้ยมะม่วงดกจัง ซึ่ง เอ่อ คือมีอาการคล้ายๆไอ้ไหล ถ่ายรูปนั่นถ่ายรูปนี่มาแล้วไม่ได้บอกหรอกว่าเป็นที่ใครเป็นร้านใคร เป็นอะไรยังไง คนที่มาดูก็จะเข้าใจว่าเป็นของไอ้ไหล นี่ก็เหมือนกัน ถ้าฝรั่งเข้ามาดูก็จะคิดว่าเออ เขาเป็นชาวสวนเนาะ เขามีที่ดิน มีนั่นมีนี่ เขาปลูกผักขาย แล้วเห็นไหมคะภาพข้างหลังนี่มีการปักป้าย เป็นภาษาอังกฤษเลยอย่างนี้ด้วย มันเห็นได้ชัดว่าใช้ เอ ไอ ทำมา คือ อ่า ยังไงล่ะ มันบอกวิสัยว่าการทำมาหากินในดงดอกเนี่ยมันอัตคัดขัดสนแล้วล่ะหนึ่งนะคะ สองก็คือเขา เอ่อออกมาสายฝอเต็มที่ แล้วเป็นสายฝอที่ดูเหมือนจะไม่ซื่อสัตย์ ใครเข้ามาดูโปรไฟล์ก็จะมองว่าแล้วภาพเนี่ยใช้แต่งขนาดไหน ใครเข้ามาดูโปรไฟล์ก็จะมองว่าเฮ้ยมีพอมีอะไรนี่หว่า หรือเป็นลักษณะพยายามพูดเหมือนกับว่าถ้าเรามีที่ดินเราจะทำอย่างนู้นอย่างนี้ เหมือนอยากได้เงินอะไรสักก้อนหนึ่ง มาซื้อที่ดินบ้าง อยากให้ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดี อุดหนุนซื้อที่ดินให้เพื่อที่จะปลูกผักทำการเกษตรแบบมะเมาะแม่แม่อะไรทำนองนี้เนี่ยนะคะ ก็น่าคิดอยู่และในส่วนตัวเนี่ย อย่างที่ดิฉันบอก ยูทูบเบอร์ที่มาจากหลายที่และเข้าไปอยู่กับไอ้พวยเนี่ย อยู่ด้วยผลประโยชน์และแต่ละคนแต่ละคนมีปูมหลังมิชมิชหน่อยๆนะคะ รายนี้ก็มีเรื่องคอมพิวเตอร์เรื่องอะไรหลายๆอย่างมีเครื่อง คือมีปูมหลังในการ ช็อปเงินจาก เอฟ ซี มาอยู่เหมือนกัน ก็รอดูต่อไปค่ะ ดิฉันดิฉันมองว่ามันเห็นเห็นกันอยู่นะ แล้วพอมาทำแบบนี้ เอฟ ซี ก็ยัง คือยังเชื่อไม่มีใครติ ไม่มีใครติง อย่างของอีถึกเนี่ยทำเป็นรูปทหารรูปลูกเนี่ยมันเห็นชัดเจนว่าเป็น เอ ไอ แต่ในลักษณะอย่างนี้ถ้าคนไม่รู้นะคะ คนไม่รู้จักมาก่อนก็จะเข้าใจว่าไอ้ที่เขาเสนอมาเนี่ยเขามีโรงเพาะเห็ดเขามีนู่นนี่จริงๆ มันเป็นการและนอกจากนั้นยังมีอีกหลายภาพนะคะที่ไปเอาอะไรของใครเข้ามาก็ไม่รู้แล้วก็มาขี้ตู่ให้คนเข้าใจว่าเป็นของตัวเองนะคะ แล้วแต่จะคิดค่ะแต่ดิฉันอยากจะเอามาให้เห็น ว่าไอ้พวกที่อยู่ในนาเนี่ย เบื้องหลังจริงๆหรืออีกชีวิตหนึ่งของมันคือแบบไหน